ที่เท้าได้แค่หนึ่งหมื่นจากทุกคนยี่สิบคนก็คือเป็นสองแสนใช่ไหมคะต่อวงเขาได้ไปละ แต่คราวนี้เขาได้อีกก็คือเขามีการตั้งสมมติว่าวงเนี้ย ดอกอั้นที่ หกพัน
อืม
ความหมายคือว่าสมมุติว่า มีนายเอ สู้กันอะค่ะ สู้กันมาดอกห้าหมื่น
อืม
ชนะกันที่ห้าหมื่น
อืม
แล้วเขาบอกว่าวงเนี้ยอั้นที่ หกพัน เขาก็จะเอา หกพัน ให้ลูกแชร์ค่ะ แต่ส่วนสี่ ห้าหมื่นลบ หกพัน เนี่ยค่ะก็จะเหลือ สี่หมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะลบออกไปก็คือเขาก็จะได้ไป
ครับ
มีการเปียร์แชร์ทุกครั้งเขาก็จะได้เงินส่วนเกินนี้เยอะมาก
อืม
แล้วเราก็ยอมเพราะเราถือว่ามันเป็นธุรกิจของเขา
ฮะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันแล้วเขาก็ทำมาบอกว่ามาแปดปี เขาก็แล้วทีนี้เราก็พยายามคุยแล้ว มันไม่ได้เงินกลับมามีแต่คำโกหก
ครับ
อ่าบ่ายเบี่ยงมาตลอดจนวันหนึ่งเราก็เลย รวบรวมผู้เสียหาย ไปแจ้งที่สารคามค่ะ
มหาสารคาม
ใช่แต่ว่าเอกสารเราไม่ได้เอามา
ครับ
คราวนี้รวบรวมผู้เสียหายประมาณสิบกว่าคนค่ะที่ไปวันนั้น
อืม
ที่สารคามเพราะว่าเท้าเป็นคนสารคาม เราก็ไปเราก็พาทนายความไปพารวบรวมทุกคนไปอะค่ะทีเนี้ยพอเราไปปุ๊บอะก็ก็ตำรวจก็บอกว่าให้เราอะมาแจ้งที่กรุงเทพ
อืม
ทิพย์ก็เลยต้องมาแจ้งที่นี่
อืม
ค่ะพอมาแจ้งที่นี่เสร็จอะ
มาที่สน.คันนายาวเพราะว่าเป็นท้องที่ที่เรามีการโอนตังค์ให้เขา
ใช่ ทิพย์อยู่ที่นี่ใช่ค่ะทิพย์อยู่ที่นี่ด้วยใช่ค่ะแล้วคราวนี้ทิพย์ก็เลยมาแจ้งที่ที่ของเรา
ส่งตังค์ เออให้ที่เรา เออ ครับ
ทีเนี้ยท่านก็ส่งหมายเรียกไปแล้ว
เรา เอ่อคุณ
ท่านก็รับเรื่องค่ะ
คุณคุณทิพย์มาแจ้งความสน.คันนายาวเมื่อ
ปะอ่าเดี๋ยวนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาค่ะ
เมื่อเดือนมีนา ยี่สิบเอ็ดมีนา
เวลาบ่ายสามบ่ายสามโมงค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ลงประจำวันไว้
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ยังไงครับ
มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบสวน
อืม ครับ
จนถึงขั้นกระบวนการว่าเออเขาผิดจริง
อืม
ก็เลยมีการส่งหมายเรียกไปหนึ่งหมาย
ครั้งครั้งที่หนึ่ง
ให้ ค่ะให้สามีภรรยาคู่นี้มา
มาพบพนักงานสอบสวนอ่า
อ่าแล้วก็พ่อเขาด้วย
อ่า
อ่าทีนี้ก็ไม่มา
ที่ที่ที่พ่อเขามาเกี่ยวอะไร
เขาก็เพราะว่ามันมีการโอนเข้าบัญชีพ่อเขาด้วย
โอนเข้าบัญชีพ่อด้วยโอเค
ใช่ค่ะทีนี้ก็ไม่เขาก็ไม่มาหมายหนึ่งไม่มา
อ่า
เขาก็มาหมายสอง
หมายสองเข้ามาพบแล้วมาพบพนักงานสอบสวนแล้วทั้งผัวทั้งเมียทั้งทั้งพ่อ
พอหมายสอง ใช่ค่ะก็มาเจอกันใช่ค่ะ มันไม่มีการตกลงกันได้เลยมันไม่มีการตกลงกันได้
อ๋อ อ๋อไม่เจรจาต่อหน้าต่อหน้าพนักงานสอบสวนแล้ว
ใช่ไม่มีการตกลงกันได้ก็มีปากเสียงทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติแต่คราวนี้มันตกลงกันไม่ได้เขาก็
ครับ ครับ
มันก็แล้ววันนั้นอ่ะเขาโทรหา หมอดูชื่อดังคนหนึ่งหนูไม่ขอเอ่ยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วหมอดูชื่อดังคนนั้นนะคะเข้ามา ช่วยเขาด้วย แล้วก็หมอดูชื่อดังวันนั้นก็มาหาเขาที่โรงพักมาช่วยเขา แล้วก็มีให้ทนายนะคะโทรหาท่านรองค่ะว่ามาคุยว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้อยากถึงกระบวนการตรงนี้หรอก
เราไม่อยากดำเนินคดีสิ่งที่เราต้องการก็คือเงิน
ถูกค่ะ ใช่
ที่เราลงทุนไปในการออมทรัพย์กับเขาในการเล่นแชร์
ใช่แล้วแล้วเราก็ถาม ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่าใครโกงหลักฐานที่เขาให้มาก็ไม่มี ให้กับตำรวจมาค่ะก็ไม่มี
อ่า
ทีเนี้ย
ก็เป็นคำพูดแบบเปล่าๆของเขา
ถูกค่ะมันไม่มีอะไรเลยที่เราจะเชื่ออะไรได้
ครับ
จนถึงจนถึงวันนี้คือลูกแชร์ก็เริ่มทยอยโทรหาทิปแล้วว่าเพราะว่าไลน์ทิปอะเครื่องเก่ามันหาย
ครับ อืม
เขาก็เริ่มแบบทักแชทเฟซบุ๊ก
อืม
มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทิปก็ คือ ทำอะไรไม่ได้นอกจากคือให้กระบวนการของกฎหมายช่วย
อืม
เพราะว่าเงินในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เงินหกแสนมัน
ทุกบาททุกสตางค์มีค่าหมด
ถูกค่ะถึงถึงเขาจะบอกว่าในเงินหกแสนมันไม่ใช่เงินของคุณล้วนๆนะมันมีดอกแต่ทุกคนจ่ายดอกคุณมาแล้ว
อืม
มันก็ต้องเป็นเงินของทิพย์
อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายไปแจ้งความอ่ะถ้าไปที่สภ.เอ่อที่สถานีตำรวจที่มหาสารคามอ่ะค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ
เยอะเลยค่ะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าพอพอไปปุ๊บตำรวจก็จะถามว่าอ่า
เออ
แชร์คนนี้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เราอ่ะให้โอกาสเขาอะค่ะปีกว่าค่ะ
ครับ
กับตรงเนี้ย ซึ่งซึ่ง มันก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม
ที่บอกว่าจะขายที่ขายที่มันก็ไม่มีมาค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้เราก็เลยมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อ
ใช่ค่ะ
ดำเนินการ
เพิ่มเติมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีหลักฐานที่ลูกแชร์ส่งมาให้
ให้ปากคำเพิ่มเติม อืม
ทีนี้ทิพย์ก็เลยต้องเอามาให้ท่านค่ะ
มาก็ให้พนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะ
รวบรวม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับเขา
ใช่ค่ะ
ตกลงนี่เจรจาไปแล้วก็ตกลงไม่ยอมอ่าเจรจากันไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราก็เราก็ประสงค์ที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีเขา
ใช่ค่ะ
ในข้อหา
เอ่อท่านก็ยังดูข้อหาค่ะก็จะมีเรื่องของพรบแชร์อันนี้ที่พูดที่พูดได้แค่นี้อะค่ะ
ดู พรบแชร์ เป็นหลัก